แต้วณัย ควงฟิตร่างบอก STAY SAFE แต่ชาวเน็ตดันหลุดโฟกัส แม้ที่ผ่านมาเจ้าแม่นาคี วีรสตรีรอดโควิดแต้วณฐพร จะต้องกักตัวกี่ครั้งก็รอดปลอดภัยทุกหน กระทั่งรอบนี้ที่ตกเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะร่วมงานกับแพนเค้กเขมนิจก็ปลอดภัยไร้เชื้อเช่นเคย ล่าสุดเลยขอชวนหวานใจ ไฮโซณัยประไนยออกมาออกกำลังกายฟิตร่าง สู้ภัยเจ้าโควิดตัวร้ายกัน พร้อมมอบภาพคู่หวานๆส่งกำลังใจให้แฟนๆ และแคปชั่นว่า STAY SAFE แต่งานนี้ดูเหมือนว่าชาวเน็ตจะไม่ได้โฟกัสที่แคปชั่น เพราะแห่แซวความหวานความสวีทของทั้งคู่กันใหญ่ ก็แหมรักมันมีไว้คลั่งอ่ะเนาะ สาวแต้วได้กล่าวไว้